จังหวัดอุดรธานีบังคับใช้กฎหมายห้ามขายห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานประจำปีทุ่งศรีเมือง ซึ่งจัดขึ้นช่วงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีคณะกรรมการตามคำสั่งจังหวัดเข้าร่วมในการประชุม มีคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดให้คณะกรรมการฝ่ายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีหน้าที่ออกตรวจตราร้านค้าและสถานที่ภายในบริเวณงานทุ่งศรีเมืองระหว่าง หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม ไม่ให้มีการจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หาก พบว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายให้ตักเตือนก่อนแล้วจึงบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้ามขายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ของทางราชการโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ใดฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่ระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แล้วทำไมไม่ไม่อ่านไม่ดู อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องทำให้การในการที่ต้องพูดประชาสัมพันธ์ทุก สองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรก็ก็พูดกันไปนะฮะคือเป็นการว่า คน